สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้ผมสิมารีวิวอ่า ห้องพักนะครับ หรือว่าที่หม้องอยู่หม้องเซา ของแรงงานไทยอยู่เกาหลีนะครับ อันนี้ผมมามาใน ในในไซต์ก่อสร้างนะครับ เขาก็สิเช่าอพาร์ตอพาร์ตให้อยู่ หรือว่าซั้นก็ตามไซต์งานอื่นที่หมู่ผมอยู่ก็สิเป็น อ่า ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แต่ว่าเขาก็สิอ่ามี หลังคามุงอิหยังแบบมิดชิดอยู่ครับ แต่อันนี้คือของของบริษัทผมนี่เขาสิเช่าห้องให้อยู่นะครับ ในห้องห้องหนึ่งนี่ก็ อืมเขาก็จะมี จั่งใดล่ะ มีตู้เย็น มีตู้เย็นให้นะครับเสียตู้เย็นนี่ครับ ตู้เย็น ตู้เย็นให้ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าให้นะครับ เครื่องซักผ้า มีครัว มีเตาไฟฟ้าสำหรับประกอบอาหาร แล้วก็มีก็สิมีแอร์ให้พร้อมนะครับ แอร์สิอยู่พู้น แอร์ ห้องหนึ่งเขาก็สิให้พักอยู่ประมาณสาม สามคนสี่คนแล้วแต่ห้องน้อยห้องใหญ่นะครับ เนี่ยครับ ผมจะให้เบิ่งอ่าหม้องอยู่หม้องเซา อ่า เบิ่ง นี่ก็ทางล่างก็สิเป็น มันสิอยู่ บางบางตึกก็ เขาสิแยกห้องครัวนะครับ แต่ว่าอันนี้ มันรวมอยู่ในห้องนอนไปเลย ห้องน้ำผมสิพามาเบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกนะครับ ดีอยู่เดะ ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นชักโครกมีอ่างล้างหน้า อ่า หม้องอาบน้ำก็ ฝักบัวก็ เขาก็สิมีทั้งน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับตัวนี้ ทั้งอ่า หน้าหนาว ก็สิมีน้ำอุ่นให้ก็สิหมุนซ้ายหมุนขวาเขาก็มี พื้นอุ่นเมื่อหน้าหนาวเกาหลีมันสิหนาวแรง เขา ก็จะมี นี่นะครับ เป็น มิเตอร์เห็นบ่ เขาจะไว้ปรับอุณหภูมิห้อง สำหรับหน้าหนาว อ่าพื้นมันสิอุ่นนะครับจะทำให้มันจั่งใดล่ะ หนาวมันติดลบแล้วครับอยู่นี่เขาก็เขาก็เลย ทุกบอทุกวันสิมีนะครับ สำหรับน้องๆที่สนใจสิมานะครับ ผมก็รีวิวให้เบิ่งแล้ว ห้องอยู่ห้องเช่า ว่าโอ้ไปเฮ็ดงานเกาหลีสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดน้อว่าซั้น นี่นะครับ เอาครับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ